สวัสดีค่ะ มิงกะลาบาสบายดีเหมยซุงค่ะ วันนี้เริ่มต้นเช้าวันใหม่ คุณยายตำน้ำพริกปลาร้าค่ะ เริ่มจากการคั่วหอมกระเทียมแล้วก็พริกแห้งนะคะ คั่วให้หอมสุกเลยค่ะ
คั่วให้หอม คั่วพริกกับหอมกระเทียมให้หอม ใส่เกลือนิดนึง วางไว้นี่ก่อน กระเด็น ใส่กะปิด้วย
เสร็จแล้วคุณยายก็ตำให้แหลกเลยค่ะ ตำไปเรื่อยๆนะคะ วนไปให้แหลกเนี่ย คนมีความละเอียดเนี่ยจะตำนานนานค่ะน้ำพริกง่ายๆแต่อร่อยนะคะ เวลาเราได้กินน้ำพริกกับผักเนี่ย มันจะได้กินข้าวได้อร่อยค่ะถ้าเพื่อนๆดูคลิปแล้วก็ดูวิธีการทำก็น่าจะไปทำกินเองได้นะคะ ตำง่ายๆค่ะ ใส่พริกใส่กระเทียมใส่กะปิ ตามด้วยเกลือแล้วก็ผงชูรสนิดนึงนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมะนาว น้ำปลาร้าค่ะ แค่นี้เราก็ได้น้ำพริกกินกับผักต้มแล้วนะคะ กับข้าวร้อนๆสักหนึ่งจาน ก็ได้หนึ่งมื้อแล้วค่ะ เสร็จแล้วก็ตักใส่ถ้วยนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำมะนาว และก็น้ำปลาร้า แล้วก็ล้างครกด้วยน้ำสุกค่ะ
ปลาร้า
ต้องเขย่าเปล่าไม่รู้
เขย่าแล้ว
ชิมรสตามชอบใจนะคะ ชอบเปรี้ยวมาก ชอบปลาร้าเยอะก็เพื่อนๆก็ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ชิมรสนะคะ น้ำพริกที่เราตำเองจะไม่มีสูตรตายตัวนะคะ แล้วแต่เราอยากจะชอบแบบไหนเราก็ใส่ค่ะขอบคุณนะคะที่มากดติดตามกดไลค์และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามในคลิปต่อไปด้วยนะคะ เสร็จแล้วค่ะน้ำพริกว่าแล้วก็พากันไปเที่ยวดีกว่าค่ะ บ๊ายบายค่ะ